แนะนำ 5 โน้ตบุ๊ก CPU AMD ราคาดีแค่ 15,000 บาท ใช้เรียนใช้ทำงานมี Microsoft Office มาให้ด้วย มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างไปชมกันครับ ปัจจุบันโน้ตบุ๊กราคาระดับ 15,000 บาทเนี่ยมีตัวเลือกเยอะมากๆนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เวลาเราซื้อโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องใน 30,000 40,000 เลยนะ 15,000 เดี๋ยวนี้เนี่ยสามารถทำงานเรียนหรือกระทั่งทำงานตัดต่ออะไรเงี้ยเบาๆ พวกคลิปสั้นอะไรก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็น CPU AMD เนี่ยจุดเด่นของเขานอกจากเรื่องของประหยัดพลังงานเรื่องของ performance แล้วเนี่ยการ์ดจอ on board เขาเนี่ยยังสามารถตอบโจทย์การเล่นเกมออนไลน์ต่างๆได้เกมออฟไลน์บางเกมก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากซื้อโน้ตบุ๊กมาเล่นเกมด้วยทำงานด้วย CPU AMD น่าสนใจมากๆนะครับโดยมีทั้งหมดด้วยกัน 5 รุ่นที่อยากจะแนะนำวันนี้นะครับได้แก่ตัวแรกนะครับ MSI Modern 15 ราคาอยู่ที่ 14,290 บาทครับ มาพร้อม CPU AMD Ryzen 5 7430U มี 6 Core 12 Thread นะครับ RAM 16 GB DDR4 นะครับ จอภาพเป็น IPS 15.6 นิ้ว Full HD 60 Hz นะครับ Windows เนี่ยเป็น Windows 11 Home พร้อม Microsoft Office Home and Student 2021 ให้มาด้วยนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 1.5 กิโลกรัมหนา 1.99 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับจะเหมาะกับเพื่อนที่เน้นตัวเครื่องที่วัสดุหรูหราดูดีหน่อยนึงนะครับ ในราคาที่ไม่สูงเกินไป ได้แรม 16 GB SSD 512 เรียกได้ว่ามาพร้อมใช้นะครับ การ์ดจอ on board ของ Ryzen 5 ตัวนี้ก็เพียงพอสำหรับการเล่นเกมออนไลน์ทั่วๆไปได้นะครับ และสุดท้ายก็คือมาพร้อม Windows 11 Home ลิขสิทธิ์แท้และ Microsoft Office Home and Student 2021 ให้มาเลย เพราะฉะนั้นซื้อไปพร้อมใช้ไม่ต้องอัปเกรดอะไรเพิ่มแล้วครับ ตัวที่ 2 นะครับจะเป็น Lenovo V15 G4 นะครับ ตัวนี้ราคาถูกมากครับเพียง 19,990 บาทเท่านั้นนะครับ มาพร้อม CPU AMD Ryzen 5 7430U RAM จะเป็นแบบ8 GB DDR4 นะครับ SSD 512 จอภาพจะเป็น 15.6 นิ้ว Full HD Panel แบบ TN นะครับ ตัวนี้ไม่มี Microsoft Office มาให้นะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับเพื่อนที่เน้นงบประมาณจำกัดจริงๆนะครับ เพราะว่าราคาตัวเครื่องเนี่ยเพียง 1990 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ CPU Ryzen 5 RAM 8 GB ตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่ายังมีอีก 1 ช่องให้เราสามารถใส่แรมเพิ่มไปได้นะ ตัวเครื่องอาจจะมีข้อจำกัดอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของดีไซน์ที่วัสดุเรียบๆไม่ได้หรูหราสวยงามเท่าไหร่นะครับ และตัว Windows ที่ไม่ได้แถมมาให้นะครับ จะเป็นเพียง DOS เท่านั้น ถ้าใครมี Windows 11 Home อยู่แล้วนะครับ อยากจะใส่เพิ่มเข้าไปก็แค่ใส่คีย์ก็สามารถติดตั้ง Windows ได้เช่นเดียวกันทำให้ตัวนี้คุ้มค่าเหมาะสำหรับสาย Linux และ Ubuntu ครับ ตัวที่ 3 นะครับ จะเป็น ASUS Vivobook Go 15 นะครับ ราคา 13,990 บาท จะเป็น CPU AMD Ryzen 5 7520U นะครับ RAM เป็น8 GB LPDDR5 เป็นแบบ On Board นะครับ SSD 512 จอภาพเป็น IPS 15.6 นิ้ว Full HD 60 Hz มาพร้อม Windows 11 Home ลิขสิทธิ์แท้นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 1.63 กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับเพื่อนที่อยากได้โน้ตบุ๊ก Windows แท้ราคาไม่สูงนะครับ อาจจะมีข้อจำกัดในส่วนของ RAM 8 GB ที่ไม่สามารถอัปเกรดได้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆซื้อไปใช้งานก็ใช้งานได้สะดวกตามแบบของ ASUS ครับ ตัวที่ 4 นะครับ จะเป็น Acer Aspire Lite 15 ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 15,990 บาท CPU เป็น AMD Ryzen 7 5700U นะครับ RAM 16 GB DDR4 นะครับ SSD 512 GB จอเป็น IPS 15.6 นิ้ว Full HD 60 Hz มาพร้อม Windows 11 Home ลิขสิทธิ์แท้และ Microsoft Office Home and Student 2024 ติดตั้งมาให้แล้วนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 1.7 กิโลกรัม ตัวนี้จะเหมาะกับเพื่อนที่เน้นเรื่องของสเปคสูงนิดนึง โดยที่สามารถเพิ่มงบประมาณไปได้ ตัวนี้ซื้อไปครบจบไม่ต้องอัปเกรดแล้วได้ CPU AMD Ryzen 7 ด้วย สุดท้ายนะครับจะเป็น HP 15 ราคา 15,990 บาทนะครับ ได้ CPU AMD Ryzen 5 7625U ตัวนี้จะแรงกว่าตัว Ryzen 5 ตัวอื่นอยู่พอสมควรนะครับ RAM 16 GB SSD 512 จอภาพเป็น IPS 15.6 นิ้ว Full HD 60 Hz Windows 11 Home และ Microsoft Office Home and Student 2024 แถมมาให้นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 1.59 กิโลกรัม ตัวสุดท้ายนะครับจะเหมาะกับเพื่อนที่อยากได้ CPU Ryzen 5 ตัวท็อปสุดของตัว 5,000 ซีรีส์นะครับ ได้ core เยอะ ได้ thread เยอะ และยังได้ RAM เนี่ย 16 GB SSD 512 ก็คือเรียกได้ว่าพร้อมสับและ Microsoft Office Home and Student ด้วยนะครับทำให้ตัวนี้จะเหมาะกับเพื่อนที่เน้นบางเบา อยากได้ CPU Ryzen 5 ตัวแรงซะหน่อยและสเปคต่างๆที่ครบครันพร้อมใช้ในงบ 15,990 บาทครับ และที่สำคัญคือตัวนี้เป็น HP เพราะฉะนั้นประกันเราเชื่อถือได้แน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 5 โน้ตบุ๊ก AMD งบ 15,000 นะครับ บางตัวอาจจะถูกกว่า บางตัวอาจจะแพงกว่านะครับ ซึ่งในงบประมาณนี้มีตัวเลือกเยอะมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีรุ่นไหนที่น่าสนใจอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์กันไว้ได้ครับผม สุดท้ายนี้ตะยูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ